ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำจันทร์ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ กล่าวคือ มีพวกข้าราชการและพระฝ่ายตรงกันข้าม พยายามยุแย่ติฉินนินทา และใส่ร้ายป้ายสีว่า ข้าพเจ้าเป็นคอมมิวนิสต์ หรือเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ เป็นพระก่อการร้าย เมื่อทราบข่าวเช่นนั้น ประชาชนก็ตื่นเต้นกันไป วันหนึ่งข้าพเจ้าออกเดินทางจากถ้ำจันทร์จะไปวิเวกที่ภูวัว ได้มีการสั่งการจากอุดรธานี วิทยุสั่งให้พวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาชายแดนประจำอำเภอบึงกาฬให้สกัดติดตามข้าพเจ้า โดยหวังจะฆ่าข้าพเจ้าให้ตาย มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งติดตามไปด้วย แต่ตามไม่ทันข้าพเจ้า เขาก็เลยกลับ ต่อมาเมื่อเขากลับใจแล้ว ภายหลังเขาได้มาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ผมนี้เองเป็นคนติดตามท่านอาจารย์ไป หวังจะฆ่าท่านอาจารย์ให้ตายที่กลางทาง แต่ติดตามไปไม่ทัน ข้าพเจ้าก็ถามว่าจะฆ่าเพราะอะไร เขาตอบว่าจะฆ่าเพราะผู้กำกับสั่งทางวิทยุให้ผมติดตามฆ่าท่านอาจารย์ เมื่อข้าพเจ้าได้ลงมาจากภูวัวมาพักที่ภูกระแตอำเภอบึงกาฬ โดยมากับพระครูทองพูนในตอนกลางคืน มีเจ้าหน้าที่4 คน เป็นทั้งตำรวจและทหารได้ลงมาหาข้าพเจ้า และบอกว่าที่พวกเขามานี้ เพราะได้รับคำสั่งจากผู้กำกับให้มาสืบข่าวเรื่องข้าพเจ้า เป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ พวกเขาก็มีความสงสัยว่าข้าพเจ้าเป็นคอมมิวนิสต์จริงไหม ข้าพเจ้าจึงถามเขาว่าคอมมิวนิสต์เป็นอย่างไร เขาก็บอกว่าพวกคอมมิวนิสต์เป็นพวกไม่มีศาสนา ไม่นับถือทุกศาสนา ไม่ให้มีคนทุกข์ ไม่ให้มีคนมี ให้มีเสมอกัน ส่วนสมบัติไม่ให้มีกรรมสิทธิ์ของตน ให้มีแต่ของส่วนกลาง แล้วข้าพเจ้าก็ย้อนถามเขาว่า คอมมิวนิสต์เขานุ่งอย่างไร เขากินอย่างไร ลูกเมียมีไหม เขาตอบว่า ลูกเมียมีครับ กินอาหารธรรมดา เขาใส่เสื้อ นุ่งกางเกงเหมือนชาวบ้านธรรมดา เขากินอาหารวันหนึ่งกี่มื้อ 3 มื้อ วันหนึ่ง3 หน เขามีโกนหัวไหม ไม่มี อ๋อ ข้าพเจ้าเลยตอบเขาว่า เมื่อคอมมิวนิสต์มีลูกมีเมียได้ นุ่งเสื้อ นุ่งกางเกง กินอาหาร3 มื้อ ศีรษะไม่โล้น มีศาสตราวุธประจำมืออย่างนี้ และอาตมาลูกเมียไม่มี กินข้าวหนเดียว โกนศีรษะโล้น ห่มผ้ากาสาวพัสตร์ไม่มีศาสตราวุธ จะหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ได้อย่างไร